บอลก่อนนครราชสีมาจตุรพัฒน์เปิดมา อ้าวมารู้ว่าชี้สกัดไม่ดีจอร์แดนมาเล่เก็บบอลได้และไหลออกไปให้กับวสันต์ แต่งหนึ่งจังหวะเปิดเลี่ยนมาให้จอร์แดนมาเล่เกี่ยวเข้ามาไม่ได้ยิงครับลูกนี้อ้าวแต่ลูกนี้สกัดไม่ดีแล้วก็เรียบร้อยเลยครับโอ้โหเป็นทาง ไทโรนกุสตาโวครับโอ้เก็บตกลูกนี้จากการสกัดไม่ดีของแนวรับบีจีเป็นประตูที่สองครับของทางนครราชสีมา
ช็อกแฟนเจ้าถิ่นเลยครับบุกอยู่ดีๆช่วงต้นครึ่งเวลาหลังนะครับเราไม่ได้ประตูครับกลายเป็นว่านครราชสีมาใช้โอกาสจากความผิดพลาดของแนวรับ บี จี นะครับเก็บตกแล้วก็ยิงเข้าไปเลยครับ ไทรอนนะครับทำประตูที่เจ็ดของตัวเองครับในฤดูกาลนี้ทำให้นครราชสีมา ทิ้งห่าง บีจี ปทุมไปสองประตูต่อศูนย์เลยครับเดี๋ยวกลับมาดูอีกครั้งครับว่าตรงนี้เกิดอะไรขึ้นครับ ช่องนี้ของจอร์แดนเมเร่เหมือนจะเสียบอลไปแล้วแล้วกลายเป็น จ่ายไม่ดีครับมาเข้าทางของไทรอนกุซาโบที่เก็บตกหน้ากรอบเขตโทษครับจอร์แดนเนี่ยไปไม่ดีแล้วนะครับ จ่ายไปกลายเป็นบอลทะลักเข้าทางของไทรอนกุซาโบครับ
เป็นทางสารัตนะครับที่พยายามจะให้อดิศักดิ์แต่ว่าอดิศักดิ์เนี่ย
ครับ
จับบอลไม่อยู่ครับโอ้โหแล้วไปเข้าทาง